ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
เออมันซนดีนะเนี่ย เอ๊ะอ่ะตกใจมาเลย
ทำอะไรอยู่คะพี่เพ่เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
กำลังดูคลิปน้องขวัญอืม
โฮ้ยน้องขวัญที่แบบว่าสวยๆตาโต
อืมใช
ๆอื่
เนี่ย
ม
เขากำลังเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบอืมกำลังดังในโซเชียลเลย
ใช่ อื มถูกต้องถูกต้อง
อืมแล้วเขาก็แบบว่าสวย
อืมสวย
น่ารักพุงป่องแล้วก็ ลายก็สวยนะอ่า
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ไอ้สวยเนี่ยเข้าใจได้
อ่ะ
แต่ไอ้พุงป่องแล้วก็มีลายเนี่ย
อืม
เพิ่งท้องเหรอคะ
นี่ ดูนี่ อืม
อ้าย
น่ารักไหม
น้องขวัญเสือน้อยนี่เอง
ใช
พี่พึ่งเป็นแฟนค่ลับด้วยเหรอคะ
อ้าวแน่นอนที่เป็น
หูยน้อยนี่นะแฟนตัวยงเลย
เหรอ
เกาะขอบจอโทรศัพท์อย่างนี้เลยพอตอนหลังก็เลยทำป้ายไฟ อยากจะไปหาน้องขวัญใจจะขาดค่ะพี่พึ่งขา
อืม เห็นคนบอกว่าโอ้โหคนมาชมน้องขวัญกันเยอะมาก
อืมก็ช่วงนี้น้องกำลังฝึกกินเนื้อ
อ๋อื
อ ม
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เป็นแฟนคลับน้องทั้งคู่เลยใช่ไหมถ้างั้นเราก็ไปด้วยกันเลยดิ
ใช่ แต่นั้นไม่รู้อยู่ที่ไหนอะสิน้องขวัญอะ
นี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเราไปที่นี่เลยศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าสวนสัตว์บึงฉวากอยู่ที่
อืม
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
อืม โอ้โหถ้าอย่างนั้นไปแล้วค่ะขึ้นกัน
<laughs> เนี่ยเราก็ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
อืม
นี่เป็นอะไร
อืม
ตื่นหรือยัง
อุ้ย ตื่นแล้วสิคะเพราะว่าน้อยจะต้องรีบไปหาน้องขวัญเดี๋ยวป้ายไฟเนี่ยแบตหมด
อ่ะ โอ้โหเน่
<laughs>
มันจะรีบอะไรขนาดนั้นนอนก็นอนไปตลอดทาง เส้นทางก็ไม่เห็นจะสนใจเออ เนี่ย
เอ้าก็นั้นไม่ได้ขับแล้วก็ต้องออมแรงสิคะเพราะว่ามาถึงที่เนี่ยน้อยคิดว่าน้อยต้องใช้พลังงานอย่างสูง
อืมนี่
เฮ้ย
พูดเยอะเยอะเนี่ยนะมันมีเหตุแต่มันไม่มีผลเล
ค่ะค่ะ อ้า
ย
ว
เออพูดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะ เวลาเรามาที่นี่เนี่ยเราก็ควรที่จะต้องหาความรู้บ้างใช่ไหมมาถึงสถานที่เขาแล้วเราก็ควรจะรู้ว่ามันมีอะไรที่นี่ก่อตั้งยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อื
ไปหาผู้ที่ดูแลที่นี่เลยเออ
ม อ่ะ งั้นไปตามนี้เลยค่ะแจ้งพลัดหลงมาพี่พึ่งไปเลย
ทางนี้
อ้าวอ๋อแล้วโอ้ยโอ้ยง่วง สำหรับศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าสวนสัตว์บึงฉวากแห่งนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ไร่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวโรกาสทรงครองราชย์เป็นปีที่ ห้าสิบ โดยที่นี่มีการจัดแสดงพันธุ์สัตว์มากมายเหมาะสำหรับการมาเรียนรู้และทัศนศึกษาเป็นอย่างยิ่งค่ะ พี่น้ำผึ้งขา
อืม ทำไม
ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นเสือหรือว่าสิงโตคะ
อืมมันมีหน้าตาคล้ายเสือแล้วก็มีบางอย่างที่ดูแล้วมันเหมือนสิงโตใช่ไหม
เออ
เพราะว่า มัน ไม่ได้ชื่อว่าเสือและสิงโตมันชื่อว่าไลเกอร์
ไลเกอร์
ใช่
คือเป็นยังไงคะลูกครึ่ง
ใช่ก็ระหว่างเสือโคร่ง
tiger กับ lion
ใช
แล้วอ่ย่างนี้ใครเป็นพ่อคะ lion หรือว่า tiger คะ
โอ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่ความรู้ดีแล้วเนี่ยนะเออถามเยอะขนาดนี้พี่ว่าถาม หัวหน้าที่นี่เลยดีกว่าไหม
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
โอ้
จะได้ความรู้ที่แท้จริงอ๋อสวัสดีค่
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
หัวหน้า
หัวหน้าขากำลังข้องใจอยู่เลยว่า
ครับ
ข้างหน้านี่คือ
ไลเกอร์ครับ
ไลเกอร์แล้วพ่อเขาเป็น tiger หรือ lion คะ
พ่อเป็น lion นะแม่เป็น tiger ครับ
แม่เขาเป็นเสือแต่พ่อก็เป็นสิงโต
ครับ สิงโตใช่ครับ
อ๋อ
แล้วยังเดี๋ยวถามนิดนึงนะคะถ้าเผื่อเกิดว่า
เออ
แม่เนี่ยนะคะเป็นสิงโตพ่อเป็นเสืออย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นไลเกอร์ไหมคะ
เป็นไทกอนครับ
ฮะ
มีไลกอนอีก
ไทกอน ไทกอน
ไทกอน
ไทกอน
เท่าที่เพิ่งทราบมาเนี่ยคือว่าไลเกอร์เนี่ยตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นหมันจริงไหมคะ
เป็นหมัน จริงครับ
ทำไมอ่ะ
อ่า แล้วตัวเมียคะ
ด้วย ตัวเมียไม่เป็นครับ
อ้าวตัวเมียไม่เป็น
แล้วทำไมตัวผู้ถึงเป็นหมันนะคะ
เออ
น่าจะเป็นที่ยีน
เป็นที่ยีนเขาใช่ไหมคะ
ยีน ครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ที่นี่มีเสือทั้งหมดกี่ตัวคะ
มีทั้งหมดห้าสิบแปดตัวครับ
ห้าสิบแปดตัว
ครับ
ห้าสิบแปดตัว้
โอ
ก็มีหลายชนิดมีเสือขาว เสือโคร่งเบงกอล
ค่ะ
เสือดำ เสือดาว
โอ้
ครบทุกเสือเลย
มีเสือทุกอย่างเลย
ครับ ที่เป็น โด่งดังช่วงนี้คือน้องขวัญ
น้องขวัญก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้ยนั่นเลย
เป็นเป็นเสือ
มันเป็นจุดประสงค์หลักเลยค่ะเพราะว่าน้อยเนี่ยเป็นแฟนคลับ
ครับผม
ไปที่ไหนนี่คือแบบต้องชูป้ายไฟเลยแบบว่า ด้วยค่ะ
แฟนคลับด้วยค่ะ
ดูจากเสื้อดูจากเสื้อ
ครับผม
ตั้งใจมาเลย
หาเสือ หาลายเสือโคร่งไม่เจอค่ะได้ลายเสือดาวนะคะ
อืม
เป็นเพื่อนกับเสือโคร่งก็ได้อ่า
อ่า
ครับ
ตั้งใจมาหาน้องขวัญเลยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
ไปไหน
เข้าไปหาน้องขวัญ
จะไปพักทำไม
ทำไม
จะถ่ายรูปใช่ไหมโอ้โห
ก็เดี๋ยว
power bank น้อยห้าเครื่องสายไฟอีกห้าเมตร
ไม่น่า
เอาเอาเอาทีละยี่สิบบาทพอละ
ไม่น่ามีคนบ่นว่าแบกของพี่น้อยหนักมาก
อ้าวอุปกรณ์เราต้องพร้อมใช่ไหมคะหัวหน้าขา
เออ
ครับ
อ่าค่ะ
ที่นี่เขามีที่ชาร์จ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
แนะนำหมอปามี่ครับนายนาย
อ๋อ
ค่ะค่ะ
สัตวแพทย์
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ที่ดูแลน้อ
ะ
ะ
งขวัญ
ค่ะตอนนี้น้องขวัญอายุกี่เดือนแล้วคะ
น้องขวัญอายุสี่เดือนแล้วค่ะ
ค่ะตอนมาอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุหนึ่งเดือนค่ะค่ะ
แล้วน้องเนี่ยนะคะทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่คะ
น้องขวัญเกิดจากการที่กรมอุทยานร่วมกับชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดงกับบกปทสนะคะ
ค่ะ
ก็คือจับมาจากผู้ต้องหา
ค่ะ
นะคะที่ทำการค้าสัตว์ป่าออนไลน์ แล้วก็ ทางทางบึงฉวากอะค่ะทางกรมเล็งเห็นว่าบึงฉวากมีความพร้อมทั้งบุคลากร
ค่ะ
แล้วก็สถานที่ในการรองรับค่ะจึงจึงเห็นความสำคัญก็ให้ที่บึงฉวากเป็นที่ดูแล
ของน้องนี่เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ
ค่ะ เป็นไซบีเรียค่ะ
เสือโคร่งไซบีเรียนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบเออเป็นประเภทเสือเลี้ยงเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นเสือโคร่งในกรงเลี้ยงเลยค่ะ
อยากทราบเรื่องอาหารนะน้องกินยังไงอะคะตอนนี้
อาหารตอนนี้น้องขวัญจะกินพวกเนื้อบดนะคะแล้วก็มีเนื้อไก่นะคะแล้วก็จะมีนมผงชนิด เค เอ็ม อาร์ ค่ะนมผงก็จะกินต่อต่อวันก็คือ สามสิบถึงสามสิบสอง ออนนะคะส่วนเนื้อบดก็จะกินอ่า สองถึงสาม กิโลต่อวัน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วน้องต้องดูแลพิเศษยังไงบ้างคะ
ดูแลพิเศษก็จะมีเจ้าหน้าที่มีพี่เลี้ยงที่เป็นหลักอยู่สองท่านนะคะแล้วก็จะคอยพาเดินเล่นทุกเช้านะคะแล้วก็ถ้าวันไหนอากาศดีก็จะให้อยู่กรงข้างนอก
อืม
นะคะที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็จะได้ปีนป่ายเล่นนะคะแล้วก็ถ้าช่วงอากาศร้อนก็จะเข้ามาอยู่ห้องแอร์
อืม โอ้ยอยาก
ใช่ค่ะ
ค่ะเนี่ยใช่ค่ะถ้าอย่างนั้น
เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวน
ขอเชิญคุณหมอปามี่นะคะ
ได้ค่ะ
นิสัยยังเหมือนเด็กๆอยู่นะคะ รู้สึกโตโตขึ้นจากเดิมตอนที่มาแรกๆให้ตัวแค่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อ่าตัวไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเองค่ะ
กี่กิโล
ตัวเล็ก
ไม้บรรทัด
ใช่ค่ะตัวเล็กมากค่ะมินิคัพมาก
ตัวเท่าหนึ่งไม้บรรทัด
แล้วแล้วแล้วประมาณกี่กิโลคะตอนที่มา
ใช่ค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลค่ะ
สี่ถึงห้ากิโลปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้ ยี่สิบสาม กิโลค่ะ
ยี่สิบสามกิโล
ใช่ค่ะ
ค่ะอุปนิสัยเขาก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้นะคะยังเล่นเหมือนเด็กๆนะคะ
เด็กค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องอนุบาลอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเออนานแค่ไหนคะ
ค่ะ อยู่อีกสองเดือนค่ะก็จะเป็นอายุครบหกเดือนพอดีค่ะ
อืม
อ่ะแล้ว
อืม
แล้วถ้าไม่อยู่ตรงนี้เราจะให้ไปอยู่ที่ไหนคะ
อ่าเราจะทำคอกใหม่กำลังจัดสร้างอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เหมือนเนอร์เซอรี่เนาะ
เป็นเนสเซอรี่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเข้าโรงเรียนละ
ใช่ค่ะ
อนุบาล
น้องเนี่ยนะคะเออ เลี้ยงง่ายไหมคะพี่
ก็ตอนนี้ก็น้องก็จะซนหน่อยค่ะแต่เลี้ยงง่ายอยู่นะคะ
อืม
อ๋อค่ะแล้วแบบว่าในการดูแลเขาเนี่ยนะคะทุกวันพี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนเช้าก็จะพาน้องขวัญออกตากแดดก่อนนะคะแล้วก็จะทานเนื้อค่ะแล้วก็มื้อต่อมาก็ประมาณสี่โมงก็จะกินนมค่ะ
อืมขนนิ่มนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ยังกินนมอยู่ไหมคะ
ยังกินอยู่ค่ะตอนนี้จะเริ่มปรับปริมาณนมลดน้อยลง
อืม อืม
เนื้อนี่ยังไงเนื้อดิบไหม
ค่ะ เนื้อดิบค่ะน้องกินดิบ
แล้วให้เขาทานปริปริมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น้องจะกินสองกิโลกว่าเกือบสามกิโลแล้วค่ะ
อืม
เราจะดูแลเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือว่าปล่อยให้เขาเป็นแบบ
ก็
อิสระ
ช่วงแรกๆก็ต้องดูแลยี่สิบสี่เพราะน้อง อยู่ในช่วงเบบีนะคะเบบีต้องกินนมถี่หน่อย
อ่า
ค่ะ
แล้วแบบกินแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะเหมือนหมาแมวไหมมี
แล้วก็ มี
แพ้อาหารนี้นี้นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องดูการขับถ่ายอะไรด้วยไหมคะ
ถ้าใช่ใช่ดูการขับถ่ายแล้วก็ระบบฉี่อะไรทุกอย่างนะคะ
และ ค่ะแล้วน้องเขาต้องทานวิตามินเสริมอะไรเพิ่มไหมคะ
เสริมค่ะเป็น
อะไรบ้างคะ
แคลเซียมต้อง
เป็นทางแคลเซียมค่ะ
อ๋อเป็นพวกแคลเซียม
ใช่ค่ะแคล
แต่คนอื่น
อย่างเวลาเล่นกับแม่เขาไม่พี่ไม่เลือดมั่งเหรอคะได้เลือด
ก็มีก็มีมั่งค่ะน้องขวัญพอแม่เจ็บค่ะแม่เจ็บปล่อย
แต่แต่น้องขวัญเขาจะ
เอ๊ะ
ปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อย
เข้าใจใช่ไหมคะ
พฤติกรรมเขาเนี่ยนะคะถ้าเผื่อเกิดว่าเขาแบบอ๋อตอนเล็กตอนตอนเล็กๆเนี่ยเป็นแบบนี้ตอนโตนี่เขาจะมีการเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เปลี่ยนนะคะตอนโตก็คือน้องก็จะเล่นแรงขึ้นนะคะเพราะว่าพละกำลังเขาเยอะขึ้น
อ
อุ๊ยระวังค่ะ
มันืเป็น
ม
แต่
สัญชาตญาณเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องเป็นเสือ
เสือผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะน้องเป็นสาว
ผู้หญิงก็มีสัญชาตญาณของการล่าเหมือนกันนะฮะ
อืม
มีทุกตัวค่ะระวังพิเศษคือเล็บค่ะน้องเขี้ยวไม่ค่อยอันตรายแต่เล็บอันตราย อ่าอ่าพอพอพอค่ะตอนนี้น้องเริ่มเครียดถ้า
ถ้าเห่าแล้วอย่างนี้คือเครียดแล้ว
น้อง ค่ะค่ะก็คือ
แปลว่าทำไมอะคะ
เขาเห่อแล้วไง
ค่ะก็คือว่าพอปล่อยปล่อยหนูอย่างเงี้ยค่ะ
คำราม อย่าจับหนู
ใช่ค่ะ
เรามีแผนการเอ่อเรียกว่ารองรับนะคะในเรื่องของน้องขวัญต่อไปในอนาคตยังไงบ้างคะ
ค่ะแผนการรองรับอีกสองเดือนข้างหน้านะคะกรงน้องขวัญจะสร้างเสร็จค่ะ แล้วก็เราจะย้ายน้องขวัญไปอยู่กรงที่มี
อืม
อุปกรณ์ส่งเสริมสุขภาพชีวิตเขาก็ยังเขาเรียกว่า enrichment ใช่ค่ะก็คือจะส่งเสริมพฤติกรรมเขาให้ให้เขาสามารถแสดงพฤติกรรมเสือได้เต็มที่
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องพักนอนที่มีพัดลมมีมุ้ง
อืม
นะคะเพื่อเพื่อป้องกันยุงแล้วก็ระบายอากาศให้เขา
อืม
นะคะ
ค่ะแล้วตอนนั้นนี่แบบว่าแจ้ก็ยังเข้าหาเขาได้ปกติเหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
ได้ พี่ อ๋อพี่แจ้สามารถยังเข้าไปดูแลได้บ้างค่ะแต่ว่าถ้าเขาเริ่มโตขึ้นก็ต้องดูแลข้างนอกกรง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยยืดเอ้ยมีขี้เกียจ
คนอะไรเนี่ยเรียกเสือได้ทีละตัว
คุณปู่ลายแทงก็เป็นเสือโคร่งพันธุ์เบงกอลนะคะอายุสิบเก้า
ค่ะ
ปีค่ะตอนนี้ปัจจุบันก็คือ
อืม
สิบเก้า ปี ห้า เดือน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นโรคไตวายเรื้อรัง
ไตวาย
ค่ะ
อืม
เรื้อรัง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าทำให้เขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้
อืม
ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันดูแลทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ภายในห้องเลี้ยงเราก็จะติดกล้องวงจรปิดไว้ตลอดไว้ดูอาการเขาตลอด
มันเกิดจากอะไรอ่ะอาหารการกินหรือว่าอะไรอ่ะหรือกินน้ำน้อย
อาจจะเป็นเรื่องของอ่าไม่ใช่ค่ะเป็นเรื่องของอายุ
อ๋อ
ค่ะเป็นความเสื่อมของอวัยวะภายใน
อ๋อเพราะเขาอายุมากมาก
ตามตามอายุไข
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แล้ว คุณปู่นี่อยู่ที่นี่มานานยังคะ
อ่าอยู่มานานแล้วค่ะอยู่มาตั้งแต่อ่าตั้งแต่ตัวเต็มวัยก็คือตั้งแต่อายุอ่า หกเจ็ดปีใช่ค่ะอยู่มานานแล้วค่ะ
อืมสิบกว่าปีละ
สิบกว่าปีแล้ว
มาแล้วมามาไม่ต้องอาย
ไหนอะ
มา ออกมาหน่อยมาแล้วมามาจับหน่อย
ต้องบอกว่า
เรียกทำไม
เป็นความเขาเรียกว่าผูกพัน ของคนเลี้ยงกับสัตว์ ป่าที่แบบบอกว่าเออ ที่ที่ทาง ทางการเนี่ยนะคะได้เอ่อยึดมานะคะจาก จากการที่มีการลักลอบค้าสัตว์ป่า แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็นำมาอนุบาล แล้วก็ไม่สามารถส่งกลับไป
สู่ธรรมชาติ
สู่ธรรมชาติได้ และตรงนี้เนี่ย ก็เลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นแม่เลย ไม่รู้เลี้ยงกี่ตัว ผ่านเสือทุกตัวเรียกทุกตัวได้หมดเลย พี่แจ้ โอ้สุดยอด แต่คนอื่นทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไงสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเขามีอยู่แล้วเต็มร้อย อันนี้คือพี่เลี้ยงที่เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่แบบว่า
เด็ก
เด็กๆเลยค่ะ อุ้มกันมากอดนอนกอดนอนอะไรอย่างเงี้ยดูแล ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าแล้วก็คุณหมอนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่วันนี้นะคะ ได้พาน้ำผึ้งแล้วก็น้อยนะคะ มาเยี่ยมเยือนสถานที่นี้แล้วก็ยังได้แบบมาใกล้ชิดกับน้องขวัญ
อืม
ครับยินดีครับ
ซึ่งเราตื่นเต้นมากๆเลย
อื ม
<laughs> ค่ะ
ครับก็ต้องขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่าที่อยู่ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผ่านโครงการพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
แม่อุปถัมภ์ครับ
โอ
อื้ ม
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้อยกับพี่น้ำผึ้งคงต้องเข้าร่วมโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์นี้แน่นอนเลยค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการช่วย สัตว์ป่านะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมโลกของเรา
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็เพิ่งมองดูว่าทุกชีวิตเนี่ยนะคะ คือต้องการสุขภาวะ แล้วก็สุขภาพที่ดีนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างมนุษย์เราเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราเมื่อเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราก็ต้องทำการรักษาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เนี่ยมีโครงการดีๆ
อืม
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเนี่ยที่รักษาโรคไตแบบครบวงจร และที่น่าสนใจคือเขามีเป้าหมายเนี่ยไม่สร้างกำไรใดๆเลยนะคะ
อืม
เรื่องราวนี้มันน่าสนใจมากๆ แต่ต้องติดตามชมตอนท้ายรายการค่ะ
ค่ะวันนี้จะบอกนะคะว่าน้อยรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะได้พบกับน้องขวัญน้อยเป็นเอฟ
ค่ะ
ซีพี่พึ่งขาแต่วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะ
อืม เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมนะคะ พบกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็น้อย แล้วก็รวมจนถึงพิธีกรท่านอื่นๆเนี่ยนะคะ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนก็คงจะต้องลาไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นสถาบันชั้นนำของเอเชียในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตอย่างครบวงจรตลอดจนมีการวิจัยและพัฒนาการป้องกันการเกิดโรคไตเรื้อรังของคนไทยอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่แสวงผลกำไร
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับ สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยได้อย่างที่เราอยากจะช่วย นะครับ โดยที่ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องของเอ่อค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลต่างๆ มากเท่ากับเอกชนครับ
เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงเป็นกันเอง เรามุ่งหวังเพื่อที่จะให้เป็นโรงพยาบาลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ไทยเบฟพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน